สวัสดีครับ ผม Ohm XenonRA นะครับ วันนี้จะมา test รีวิวแสงให้ดูกับโปรเจคเตอร์ Link2 ใน Hyundai H1 คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแสงกันว่าโปรเจคเตอร์ Link2 จะสว่างได้ขนาดไหนในตอนขับขี่การใช้งานนะครับ นี่คือระยะไฟต่ำนะครับ จะสว่างมาก เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าระยะในฟิล์มในรถ กับนอกตัวรถ จะสว่างกันขนาดไหนครับ อันนี้ฟิล์มติดตั้งอยู่มืดพอสมควรเลยนะครับผม ยังสามารถมองเห็นได้ชัดเจนขนาดนี้นะครับ แสงคมคมชัดนะครับ เข้มมาก เดี๋ยวเรารอเขารถผ่านไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าตกไฟสูงให้ดูเดี๋ยวจะแยงตา ไฟต่ำอยู่ระยะพอดีนะครับผม จะไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง แสงคมเข้มมากนะครับ โฟกัสเห็นกว้างและไกลมากนะครับ อย่างนี้เรามาดูไฟสูงกัน รอสักครู่นะครับ จะเลี้ยวเข้าซอยก่อน ขับให้ดูให้เห็นกันจะๆเลยครับ ว่าสว่างจริง ของจริงต้อง Link2 cut off คมมากนะครับ เดี๋ยวดูไฟสูงกันนะครับ อันนี้คือตบสูงนะครับ แสงจะสว่างกว้างไกลมากนะครับผม ปล่อยไฟต่ำครับ นี่ตบสูงนะครับ เห็นชัดมากนะครับ ปล่อยไฟต่ำครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงนอกรถกันดีกว่า นี่ เห็นชัดเจนมากนะครับผม cut off โฟกัสนะครับ จะค่อนข้างเข้มมาก โฟกัสกลางระยะเห็นได้ดีที่สุดนะครับ จะไม่แตกปลายเลย ระยะไฟสูงก็ชัดเจนนะครับ ตบสูงครับ กว้างไกลมาก นะครับ นี่ไฟต่ำครับ โอเค ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์ไฟหน้าดีๆ แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ผม Ohm XenonRA ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ